เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ พอดีผมเพิ่งกลับจากงานศพนะฮะ เดินผ่านมา เจอสัตว์ตัวใหญ่นะครับ สัตว์ที่ชื่อว่า แมงป่องช้างนั่นเองนะฮะ นี่เห็นไหม นั่นไงนั่นไงหันหลังมาเลยนะดูดิดุมากเลยนะครับ เอ้ยเอ้ย นี่ถ้าใครโดนไปนะฮะโอ้โหปวดแสบปวดร้อนนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้เขาจะ ปล่อยพิษออกมานะครับบริเวณนี้นะฮะ ดูไว้เลยนะครับ สู้นะครับ สู้ตายสู้ตาย เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า แมงป่องช้าง บางคนก็เอามาทอดกิน ผมเห็นตามร้านขาย แมลงทอดนะครับมันก็จะมีพวกแมงป่อง อย่างเงี้ย แมงป่องพันเนี้ย ทอดขายนะครับ นะ ดุเหมือนกันนะเนี่ย ดูดินะ สู้สู้ เขาสู้นะเห็นไหม จึ๊บ นี่ตรงนี้คือที่ปล่อยพิษของเขานะครับ เขาจะปล่อยพิษตรงนี้นะเห็นไหม นี่เลยนะครับ หางของเขาเนี่ย โอ้ย <coughs> สู้นะครับ เห็นไหม เขามีก้างคล้ายปูเห็นป่ะ จึ๊บโดนไม่ได้นะดุมากนะครับ โอเคนะครับ